สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะพามาชม ทำร้านกาแฟบ้านสวนนะครับ ก็พื้นที่ก็ น่าจะอยู่ สัก หลายไร่อยู่นะครับ ตอนนี้พวกพี่ช่างก็กำลังทำงานอยู่นะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูข้างในกันเลยนะครับ ว่าจะเป็นยังไงครับ ไปกันเลย อันนี้นะครับก็จะเป็นทางเข้า อันนี้ก็จะมีกลุ่มช่างๆทำงานอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ด้านหน้า ก็จะเป็น ตัวหนอนนะครับปลูกขึ้นมาแล้วก็จะมีหญ้าแซมนะครับ ด้านในสวนตอนนี้ก็จะมี แบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นร้านกาแฟนะครับ ที่เขาทำขึ้นมา เดี๋ยวลองไปดูด้านในกันเลยนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นสวนด้านในนะครับ ร่มรื่นมากเลยครับ ตรงนู้นจะเป็นห้องน้ำนะครับ ทำขึ้นมา ห้องน้ำก็ เดี๋ยวจะพามาดูห้องน้ำอีกทีนะครับ เดี๋ยวเข้าไปอยู่ในตัวบ้านก่อนว่าเป็นยังไงนะครับ ตัว เรือนรับรองนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ปูกระเบื้อง นะครับ เป็นบันได2ชั้นขึ้นมานะครับ นะครับ ก็จะมีแต่งด้านหน้านะครับ เป็นโซน ใครโซนมันนะครับ ลองมาชมข้างในกันเลยว่าจะสวยงามขนาดไหนนะครับ นี่ก็จะเป็นเรือนรับรองด้านในนะครับ ก็ น่าจะอยู่ประมาณ6เมตรนะครับ ความกว้าง นะครับ6เมตรก็ติดตั้งเฟอร์นิเจอร์ไปแล้ว ปูหินอ่อนนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็น ลาน เอาไว้ดูหนังนะครับ ทำเป็นจอโปรเจคเตอร์นะครับ ไว้ด้านใน นะครับ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นที่ฉาย โปรเจคเตอร์นะครับ ก็ความกว้างก็ อยู่ประมาณ6เมตร ความยาวก็น่าจะ 6 น่าจะอยู่ประมาณ12 เมตรนะครับ12 เมตร ด้านในทำสวยงามมากเลยครับก็จะมีโต๊ะ ไว้รับรองแขก ด้านในนะครับตรงนี้ก็ติดกระจกเรียบร้อย นะครับ ติดม่านเรียบร้อย นะครับ ปูหินอ่อนอย่างดี เลยนะครับก็หินอ่อนก็อยู่ที่60 คูณ 60นะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นโซฟาที่เอามาตกแต่งไว้รอแล้วครับ บ้านหลังนี้สวยมากเลยครับ สวยงามมากเลยครับ นี่ก็จะเป็นห้องนอนเป็นห้องนอนด้านในนะครับประตู ก็จะเป็น บานเลื่อนนะครับบานเลื่อน ทำออกมาสวยงามมากเลยครับเป็น ไม้ประตูเป็นไม้นะครับ เดี๋ยวลองไปดูด้านในกันจะเป็นยังไงนะครับ ด้านในก็น่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นบ้านพักไปในตัวได้นะครับ ความกว้างก็น่าจะอยู่3 คูณ 6นะครับ ด้านในนะครับ สวยงามมากเลยครับ ปูด้วยหินอ่อน นะครับตอนนี้ก็ เดี๋ยวลองไปดูห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำก็สวยงามครับ ตอนนี้ก็ ห้องน้ำก็อยู่ที่1 เมตร คูณ 3 เมตรนะครับ ก็จะมีชักโครก มีโถ ฉี่นะครับ ก็จะมีเครื่องทำน้ำอุ่น เปิดระบบ ระบายอากาศ นะครับ ทำเป็นหน้าต่าง3 บานนะครับ สวยงามมากเลยครับ ข้างบนก็จะเป็นไฟ LED นะครับติดไว้2 ดวง สวยงามมากครับ ก็จะมี อ่างล้างมือนะครับ ปลั๊กไฟก็จะเป็นโทนดำทั้งนั้นเลยครับทำโครงสร้างเป็นโทนดำนะครับ ประตูก็จะเหมือนกันกับอันแรกนะครับ ใช้ระบบเป็นบานเลื่อนนะครับ สวยงามมากเลยครับ นี่นะครับจะเป็นแบบนี้ สวยงามมากครับ ด้านบนก็จะเป็นแผงไฟ LED นะครับทั้งหมด ครับก็จะมี 30 คูณเมตร 20นะครับแล้วก็จะมี 60 คูณ 60 อยู่ 2 ดวงตรงหน้าโถงเข้านะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูห้องน้ำกันนะครับ ว่าจะสวยงามขนาดไหน อันนี้จะเป็นระเบียงนอกบ้านนะครับ นอกตัวบ้าน สวยงามก็จะมีบันได มี ที่นั่งพักนะครับ อันนี้จะเป็นระบบห้องน้ำที่อยู่ด้านนอกเอาไว้รองรับลูกค้านะครับ ทำออกมาก็สวยงามครับ แต่นี้ห้องน้ำที่อยู่ด้านนอกก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็จะมีอ่างล้างมืออยู่ด้านนอกนะครับ แล้วด้านในก็จะเป็น มีโถ ชักโครกนะครับ ด้านใน ทำออกมาก็สวยงามครับ ก็อยู่ประมาณ ห้องน้ำก็อยู่ที่3 คูณ 3นะครับ ความกว้างรวมๆแล้วก็ ประมาณ4 เมตร 50นะครับ ความกว้างความยาว นะครับ ความกว้างก็อยู่ที่6 เมตรนะครับ ตอนนี้ช่างก็กำลังทำ ร้านกาแฟนะครับ สวยงามมากครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ เอาไว้คลิปหน้าเดี๋ยวผมมีอะไรดีๆเดี๋ยวผมจะมานำเสนอนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ